สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ พอออกมาอัปเดตความรักครั้งล่าสุดก็เรียกได้ว่าช็อกกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสาวพันช์วรกาญจน์นะครับที่ยอมรับว่าตัดสินใจแยกทางกับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับเน้นย้ำชัดเจนว่าไม่มีการรีเทิร์นแน่นอนครับเนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นการเปิดใจถึงกระแสที่กำลังมีข่าวลืออยู่ว่าสาวพันช์แยกทางกับสามีนะครับ ก็คือนักร้องสาวคุณพันช์วรกาญจน์นะครับออกมาประกาศชัดเจนผ่านทางรายการแฉนะครับถึงเรื่องราวชีวิตคู่ของเธอเนี่ยที่มีการปิดฉากลงและตัดสินใจแยกทางกับสามีนักธุรกิจอย่างหนุ่มปลั๊กอรรถกรนะครับหลังใช้ชีวิตร่วมกันมานานกว่า4ปีครับก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเพิ่งจะได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าได้ห่างกัน แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะเลิกรากันนะครับ ล่าสุดครับสาวพันช์ออกมาเปิดเผยนะครับผ่านทางรายการแฉว่าที่มีข่าวออกไป ก็คือตนเองเนี่ย แยกทางกับอดีตสามีเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนกัน ได้คุยกันแล้วครับจริงๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่สะสมมานานสักพักแล้ว เรารู้สึกว่าถ้าเราแยกไปทำหน้าที่ตัวเองเนี่ยมันน่าจะดีกว่า เพราะเขามีหน้าที่ของเขาที่ต้องดูแลอยู่แล้ว พันก็หน้าที่ตรงนี้ตั้งนานแล้วพันก็หน้าที่ตรงนี้ตั้งนานแล้วเราเลยรู้สึกว่า เขาไปทำในสิ่งที่เขาต้องการดีกว่าไหม นี่นะครับแล้วก็ยืนยันว่าแยกทางกันเป็นเดือนแล้วทั้งนี้เธอยังยืนยันด้วยนะครับว่า จะไม่มีการ กลับมารีเทิร์นแล้วแน่นอนนะครับนี่ก็เป็นการเปิดใจผ่านรายการแฉของสาวพันช์วรกาญจน์และแน่นอนว่าก็มาออกรายการแฉเนี่ยนะครับปรากฏว่าก่อนจะขึ้นตึกแกรมมี่นะครับก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK ปรากฏว่า ATK ดันขึ้น2ขีดนะครับ ก็ต้องกลับบ้านอย่างเร่งด่วนนะครับทำให้วันนั้นเนี่ยรายการแฉก็ไม่มีแขกรับเชิญ ต้องมีการวิดีโอคอลพูดคุยกันแทนกับสาวพันช์ ซึ่งเธอก็ได้เล่าเปิดใจนะครับว่าตอนแรกเนี่ยที่บอกว่า มีข่าวมาว่าแยกทางกับแฟนเลิกกันแล้วจริงไหม เธอก็บอกว่าตอนนั้นเธอก็ออกมาปฏิเสธว่ายังไม่ได้เลิกกันเพียงแต่ว่าห่างกันเว้นระยะกันมาเฉยๆ จนวันนี้เธอก็มาเปิดใจครั้งบอกว่ายอมรับว่าตัดสินใจที่จะแยกทางกับอดีตสามีหนุ่มนักธุรกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆเรื่องหลายๆอย่างปัญหาที่มันสะสมมาความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันบ้างนะครับแล้วก็แยกย้ายต่างคนต่างไปทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำดีกว่า นี่ก็เป็นการเปิดใจส่วนมากเนี่ยเธอจะหายหน้าหายตาไปพักหนึ่งนะครับในวงการบันเทิง ออกมาทีไรก็มีข่าวเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆได้ช็อกกันตลอดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการแยกทางอีกคู่หนึ่งในวงการบันเทิง กลางคุณพันช์วรกาญจน์แล้วก็สามีนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าล่าสุดเนี่ยมีการตรวจโควิด -19 หรือยังเพราะตรวจ ATK เนี่ยมันขึ้น2ขีดตอนที่มาที่แกรมมี่นะครับตอนนี้ถ้าก็ต้องบอกว่าถ้าสมมติก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ หายไวๆนะครับให้พี่พันช์หายไวๆแล้วก็ ความรักนะครับครั้งใหม่ก็ ขอให้พบเจอนะครับดีๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้พี่พันช์หายจากโควิด -19 ไวๆแล้วก็มีความรักครั้งใหม่ที่ดีนะครับนี่ก็เป็นการออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรกของพี่พันช์วรกาญจน์ในวงการบันเทิงบ้านเราครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ